ขายไข่มุกไม่หมดต้องทิ้งใช่ไหมครับ วันนี้เรามีวิธีมาแก้ไขกัน ไปดูกันครับ นี่คือไข่มุกที่เราขายไม่หมดนะครับ เราเทไข่มุกลงในตะแกรง เทน้ำ ราดน้ำเชื่อม หรือว่าสารให้ความหวานออกไปครับ หลังจากนั้นนะครับ รับด้วยพลาสติกใสกันฝุ่น กันละออง แล้วก็กันความชื้นตกลงไปครับ เราสามารถเก็บในตู้เย็นก็ได้นะครับ หรือว่าเก็บในอุณหภูมิปกติก็ได้ ถ้าอุณหภูมิปกติ เราสามารถนำมาใช้ได้อีก1วัน แต่ถ้าในตู้เย็นเราสามารถเอามาใช้ได้ 3-4 วันเลยครับ และเรามาดูวิธีการนำกลับมาใช้กันครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ นำไข่มุกที่เราเก็บรักษาเอาไว้ ใส่ในน้ำเดือดๆเลยครับ คนไข่มุกให้ไข่มุกแยกตัวออกจากกัน เป็นเวลา 5-10 นาทีครับ หลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ทำการกรองเอาน้ำออกได้เลยครับ นี่จะเป็นสูตรที่ทำได้เฉพาะไข่มุกกิโมโนเท่านั้นนะครับ ทำการน็อกน้ำแข็งกลับไปได้ ให้มันหนึบกลับมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วทำการเติมรสชาติลงไปตามสูตรของแต่ละท่าน ไม่ว่าจะเป็นน้ำผึ้ง น้ำเชื่อม หรือว่าโอทึงได้เลยครับ แต่ว่าในแต่ละสูตรนั้นสีของไข่มุกก็จะมีความมันเงาแตกต่างกันออกไปนะครับ ซึ่งแล้วแต่ท่านชอบได้เลยครับ และนี่เลยครับคือสูตรลับของไข่มุกกิโมโนที่ทำได้เพียงไข่มุกของเราเท่านั้นนะครับ สามารถนำไข่มุกที่เก็บรักษาเอาไว้นำมาน็อกน้ำแข็งกลับมาทำให้หนึบอร่อยเหมือนวันแรก ของดีขนาดนี้ต้องลองซื้อไปลองใช้กันดูบ้างแล้วล่ะครับ
ฝากกดติดตามแบรนด์ KIMONO ด้วยนะคะ
หากคุณสนใจสินค้าในแบรนด์กิโมโนของเราก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ในช่องทางนี้เลยครับ